สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆครับผม ตัวนี้คือโมดูลชาร์จนะครับผม 12 โวลต์นะครับผม ปกติมันจะมี นี่ครับตัว R100 ติดกับบอร์ดตัวนี้ครับ เนี่ยผมก็เลย คิด ถอดออกมาจากจุดนี้ ถอดออกมาเพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาชาร์จมันมีความร้อนที่บอร์ดตรงนี้ครับ มันมีความร้อนอยู่ประมาณหนึ่งเลยแหละ ร้อนนิดหน่อย ร้อนเลยแหละครับ ผมก็เลย ทำการแยกออกมาต่อสายออกมาแบบนี้จากบอร์ดตัวนี้ นี่มันก็ชาร์จเข้าปกติครับ 0.89 แอมป์ นี่ ครับผม นี่ รู้สึกว่าเย็นมากเลย มันไม่มีความร้อนเลยครับนี่ผมมาจิ้มกับเนื้อนี่ไม่มี แต่ถ้ามันติดอยู่กับบอร์ดนี่มันจะร้อนมากนะครับ ผมว่าจะ ดัดแปลงยัดเข้าไปในลำโพง DIY ตัวนี้ครับผม ลำโพงเทพของผมเอง ยัดไอ้ตัวนี้ก็เอาจะหาวิธีออกมาข้างนอก หรือจะเจาะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ เพื่อให้ R ตัวนี้มันโผล่ออกมา เพื่อให้มันระบายความร้อนได้ดี ครับผม แต่ตอนนี้ก็โอเคอยู่ครับไม่ร้อน ถ้าไม่ร้อนนี่อาจจะเอายัดเข้าไปข้างในทั้งหมดเลย แต่มันต้องดูกันยาวๆก่อนครับว่ามันจะร้อนหรือยังไง ครับผม ยังไงก็ลองไป DIY ดูครับ สุดยอดครับแบบนี้ แจ๋วเลย ขอบคุณครับ